เลิกดื้อแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ฉันไม่กลับ ฉันเบื่อที่จะอยู่กับผู้ชายแบบคุณแล้ว
อย่าเรื่องมากนะ พ่อแค่ไม่อยากเป็นข่าวสุบซิบมันน่ารำคาญ
เอาเช็คไปเก็บได้ยังไง
นี่แกจะเอาเงินมาฟาดฉันหรือไง ฉันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ
อยู่เพื่อเงินมาตลอดชีวิตแล้วเนี่ย อยากจะเป็นแบบหมาอดตายข้างถนนหรือไง
เป็นหมามีเจ้าของก็ยังดีกว่าเป็นหมาข้างถนน
นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอผมไม่อยากใช้ชีวิตวันๆเหมือนหมาตวงคอยฟังคำสั่งคนนู้นคนนี้ไปอ่ะผมไม่เอาแล้วผมพอแล้ว
เออ ถึงฉันจะเป็นหมาข้างถนนนะ ฉันก็ไม่กลับไปอยู่กับไอ้ผู้ชายเลวๆแบบแกหรอก
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ยาย ยายจะมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ
ก็ทำร้ายผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายอะไร ทุเรศ ถ้าทำอีกฉันเรียกตำรวจจริงๆนะ ไป
ไปแล้วพ่อ
ไปเลยไป